ความรู้เท่าทัน กิจกรรมคืนกำไรให้กับสังคมของบริษัทบุหรี่ อันนี้คือสิ่งที่นักสูบทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ และสังคมควรหันมาตั้งคำถาม บ่อยครั้งที่กิจกรรม CSR ของบริษัทบุหรี่ ถูกจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมยอดขาย หรือช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากผลเสียของบุหรี่จริงๆกันแน่ ในทุกๆวันมีคนทั้งโลกที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่กว่า 20,000 คนต่อวัน นี่คือลูกค้าของบริษัทบุหรี่ที่หายไป ยังไม่นับรวมกับผู้ที่เลิกบุหรี่ได้อีก นี่คือตัวเลขทางการตลาดของบริษัทบุหรี่ที่หายไป และยังต้องการการทดแทน นั่นก็คือการหานักสูบหน้าใหม่ ที่ประเทศไทยอายุเฉลี่ยของผู้ที่ติดบุหรี่คือวัยรุ่นอายุ 17-18 ปี เมื่ออายุ 20 ปีขึ้นไปแล้ว จะไม่มีผู้ติดบุหรี่เพิ่มขึ้นอีกเลย นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงมีการพุ่งเป้าไปที่วัยรุ่น ที่เขาเรียกว่านักสูบทดแทน มีข้อมูลว่าถ้าไม่มีการตลาดเจาะจงไปที่กลุ่มผู้สูบหน้าใหม่ บริษัทบุหรี่จะเจ๊งภายใน 20 ปีข้างหน้า ในเมื่อ CSR ดูเป็นเครื่องมือทางการตลาดอย่างหนึ่ง การที่ภาพหรือตัวแทนเชิงสัญลักษณ์ของบุหรี่ปรากฏขึ้น ย่อมสร้างภาพจำในทางหนึ่ง ดังนั้นภาครัฐควรมีมาตรการควบคุมให้กิจกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างเหมาะสม และในส่วนของเยาวชนที่เป็นเป้า เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็อย่าตกหลุมกับดักเป็นลูกค้าหลักรายใหม่ เพราะเขายังสมนาคุณของแถมเป็นโรคภัยไข้เจ็บให้ไม่ซ้ำโรค ต่อไปนี้เมื่อเราเห็น ก็จงตั้งคำถามกับตัวเองสักนิด ว่าใครที่ห่วงใยเรามากที่สุด ถ้าไม่ใช่ตัวเราเอง